ขอบคุณหน่อย
เฮ้ยมีฮอด้วยเหรอวะ จืดจืดจืด
มาทำอะไรแถวนี้ครับ
มาเดินเล่นครับผม เดินเล่นชิวๆไม่ต้องตามมาครับผมชอบอยู่คนเดียวครับ โอเคครับ เอออยู่อยู่อยู่
ผีพนัน
ฮออยู่กับใครไม่รู้อ่ะผมผมโอนฮอไปแล้วอ่ะโอนฮอไปให้ใครไม่รู้
น่าจะอยู่ที่บูรพา
ไม่ใช่บูรพาดิมันเป็นอีกคนนึงอ่ะหัวเหลืองๆอ่ะ ผมเหลือง เออน่าอยู่
อ๋อเขาโดนแบนไปแล้ว
จีจี อากาศดีโว้ย
เหมือนเหมือนว่างอะครับเหมือนว่างอะครับ
ว่างอะไรผมเดินชิวๆวันนี้จะไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็มาเฝ้าคอย กี่คนแล้ววะสี่คน
มาซ่อมไฟเหรอครับมาเราซ่อมไฟเหรอครับ
โอ้ยถ้าจะซ่อมไฟผมไม่มาซ่อมหลังสนอหรอกโอ้ โอ้ยทำไมถังขยะแบบถังขยะแบบ ถังขยะโคตรกาวเลย ดูภาพกูต่ำวะ
พร้อมสหายปะ
ไม่ อ๋อกูเดี๋ยวเข้าใจผิดแย่ไม่คิดคิดว่าคิดว่ามึงจะเดินมาแล้วบอกสักยกไหม
เดี๋ยวไปอัดกับตำรวจแป๊บนึงมันอุ้มจับไปหรือเปล่า
คิดร้ายจังวะ
อุ้ย ไอ้เหี้ย
มีคนโดนจับแน่
สองเส้น
อย่างนานเลยอะ
พี่มึงจดได้ปะ
เราจะโดนจับไหม
เหี้ย
ขับมารับด้วย
ทำอะไรครับทำอะไร
เอ่อเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิจะมาดึงนะ
ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะรอไปเอาเขากินนะ
ตอนนี้เขาไล่เก็บ
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
รถคันนี้ไม่เร็วรถคันนี้ไม่เร็วพาไปนายกินได้เลย รถสามคันเนี้ย
ผมมาซ่อมสายไฟเฉย
มึงกับกูตัดขาดกันไอ้
ออกนอกเมืองให้
ขอบคุณครับ
มีของไม่ไป
มีมีปัญญาของกู
เอ็มโดนจับ
ไอ้เหี้ยพีแม่งโอ้โหเหี้ยเด็กเหี้ยจัดเลยพีควยเย็ดแม่เจอกูแน่รอกูโอนกูออกจากคุกก่อน
เอ็มโดนจับ
จำไว้นะมึงจำไว้นะไอ้เหี้ยมึงยกมึงยัดของใส่กูอะแม่ง ไอเด็กเหี้ยกูไม่ทำอะไรมึงแล้ว
เอ็มด้วย airdrop อยู่
กูไปเยี่ยม
พี่ขออะไรปะคือ ยึดของไปยึดของไปได้ไหม แล้วก็พี่จะไม่ทำอีกเลย
ไว้อะไรแด่เพื่อนรักของผมนะครับ
เออยึดยึดแล้วพี่จะพี่แต่พี่จะแต่พี่จะไปต่อยมัน
เดี๋ยวหนูกลับมานะคะ
อะไรนะ
ปรับนะ
เออได้ได้ได้ตรงนี้เลยยัดยัดบินตรงนี้เลย
ห้านาทีอะ
โอ้ผบเก่าทำตัวแบบนี้มาจกปูนซะเอง
เลิกเลิกงานดำก่อนเดี๋ยว
ไอพี่แอบแอบก่อนแอบก่อนแอบ
งูเห่ากำลังใกล้ตาย
มันเคยมีรู้จักเหตุการณ์แบดบอยหลังสนอไหม
ไม่เคยครับ
มันมีคู่ซีสองคนน่ะจกปูนด้วยกันจกไปไว้ด้วยกันตลอด ไว้ใจกันมาก แต่มันมีคนหนึ่งกับพลาดเว้ยแล้วคนหนึ่งมันจกได้แล้วมันกลัวโดนตำรวจจับไง
โอ้
มันก็ยัดปูนใส่อีกคนหนึ่งเว้ย
โห
แล้วไอ้คนนั้นอ่ะแม่งก็โดนจับ
อ้าวเรียบร้อยเลยอย่างงี้
จริงเรียบร้อยเรียบร้อย
น่าสงสาร
คุยอะไรเหี้ย เยอะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไว้เลยสัตว์
ไม่เกือบแคสเกือบแคส
ว่าไงครับคุณตำรวจ
จบแก๊งแล้วอย่าลืมจับไปนะ
แก๊งอะไร
อะไรกูจะจับมึงไอ้เหี้ย ชิบหายวอร์โซนแล้วว่ะ
เอาแล้ว
ไปดิ เดินทำไม อุ้ย ห่วยเอ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเหี้ยอะไรเลย ชีวิตเราเนี่ยนะ เอ้ามีคนตายเหมือนกูเดี๋ยววะโอ้ยเหี้ยอย่างน้อยก็ดีนะอย่างน้อยที่อย่างน้อยก็มีคนตายเป็นเพื่อนปะเออ ไม่มันดูไม่น่าเกลียดอะ ไม่มีใครรู้ว่าฉันตายคนแรกด้วยแหละ
ผมรู้แล้วคนหนึ่ง
รู้เลยว่าไอ้สัส
รู้นะรู้นะ เดินเดินเดินอยู่ล่วงเลยนะ
ผมรู้แล้วคนหนึ่ง
เหี้ย แม่งอะไรวะ
ฉันเดินตามนะ
ชีวิตกูเดี๋ยวนะใส่ตลกแม่งดวงสวยชิบหาย
โดนโดนคนแรกเลย ลูกแรกเขาวิ่งเข้าหลังเปิดกระบาลเลยอะ
ไอ้ชิบหาย เอาเอาเฮ้ยชนอ๋อยาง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 
รอ
เอ้ย
ได้ไปจกสายไฟคุณตำรวจ
ผมไม่ไล่นะผมไม่ไล่
รถมันเป็นรถผีสิง
อะไรกูอุ้ม ไปโรงพยาบาลนะหรือว่ารีเลือด ไปโรงพยาบาลเถอะเอ็ม
<laughs> เฮ้ยเอาเอาไม่ไม่เอาตรงๆนะวันเนี้ยกูเสียมาเยอะแล้วว่ะ
อ่ะ อ่ะนะ
ไปไปกาลาด
อะไรล่ะ
ไปกาลาดพูดจริงกาลาด ไปกาลาด ไปโรงพยาบาลเถอะค่ะ ไอพี่มีคนอยู่ในเหตุการณ์ไม่งั้นเราโดนแบนนะเว้ย อย่าจำฉันเลยถ้าเธอเห็นฉันเป็นคนอื่นอย่าจำฉันว่าเป็นใคร ที่ตัวฉัน ไม่ได้เป็นโปรดอย่าทำลายกันด้วยความรักที่เราตายไปกับความฝัน ไม่มีใครเห็นไม่ไม่มีใครเห็นในเหตุการณ์นอกจากคนใน stream ว่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อุ้ย เงินคุณ
ใครเห็นวะ
เงินคุณไม่พอ
โอ้โห
เอามาห้าร้อยดิ
รักษาอยู่
อะไรวะทำไมมี
ไหนมึงบอกไม่เล่นบาคาร่าไงทำไมไม่มีตังค์
ก็กูไม่มีแล้ววะ เอามา
วาโลปะ
เอามาเอามาห้าร้อยมาห้าร้อย
ทำไมกูต้องให้มึง
มึงไอสัตว์กูไม่ได้ฆ่ามึงนะ ที่จริงกูต้องต่อยมึงให้ตายเลยเว้ย
เอาวะล่ะ
เอาเอาเอามาห้าร้อยเดี๋ยวกูรีเรื่อยๆกัน
ไม่เอาวะล่ะตายเอาไหมล่ะ
เอาดิ
มึงท้ากูเหรอ
เอาดิเอาดิเดี๋ยวกูออกเกมก่อนเดี๋ยวกูออกเกมก่อนรีเลือดก่อน
<laughs>
มามาห้าร้อยมาห้าร้อย ไอพีเหี้ยสี่สิบนาที เอออ่ะเดี๋ยวกูรีเลือดก่อนแล้วมึงมาต่อยกูมา นอกโรงพยาบาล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 ในโรงพยาบาลแบ็คลิส เดี๋ยวเดี๋ยว กูออกไม่ได้รบกวนหลีกทางนะครับ รบกวนหลีกทางหน่อยครับผมจะออกครับ แม่งก็เป็นทางเงี้ยแหละ คุยอะไรอีก เอเคไอ้สายลมพัดผ่านวะ ศึกตัดสิน
มึงไม่ได้ยินกูเมื่อกี้
ไม่ได้ยินมึงพูดว่าอะไร
มึงปิดดิสเหรอ
เออกูปิดดิส
เอ้า
เสียงมึงดังอ่ะมึงพูดอะไรพูดใหม่ดิ พูดว่าอะไร
กูคุยคนเดียวตั้งนานอะกูไม่รู้มึงปิดดิส
อ่ะพูดว่าอะไรพูดพูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
เดี๋ยวกูปิดดิสก่อน วาโลปะ
เอาละเหี้ย เห็นเงียบนึกว่าแบบทำทำสมาธิพร้อมต่อย อุ้ย
อุ้ยปล่อย
ไอ้คูมันคุยอะไร ฮะ เอาไปล่ะเอาไว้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 ล่ะ
เอาเวลาเอาเวลาเอาเวลา
เอาไว้ล่ะ
เออ เอาเวลา
อุ้ยอุ้ยถีบอุ้ยโดดขึ้นมาพี่อะไร
เอาเวลาเอาไหม โอ้ย
หมัดเอ็กเหรอหมัดเอ็กเหรอไอ้เหี้ยหมัดเอ็กเหรอชูมือกี่หมัดเอ็กเหรอ
ทำไมต่อยไม่โดนเลยวะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะหมัดเอ็กเหรอ หมัดเอ็กเหรอ เมื่อกี้ท่านไม่ไม่ได้ มึงได้นะ
เอ็มเอ็มเดี๋ยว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 เอ็ม
อ่าโอเคโอเคโอเค โอเค
อย่า
ชดใช้เลยเหี้ย
เอ็ม
ไม่หมอไม่อยู่หมอไม่อยู่สองนาที เอ้าโอ้โหไอ้เหี้ยมันรีทุกคนดูมันรีเกมไอ้เด็กเหี้ย โอ้ยเอ้ย มันขี้โกงมันขี้โกง มันมีบททดสอบคนขี้โกง มีบททดสอบคนขี้โกงอยู่ เข้ามายังวะ เฮ้ยดูเขาออกนอกประเทศหมดวะ ก็อย่างนี้มันออกมาทำไมวะ มันไม่เตรียมตัวออกมันโกงมันตั้งใจจะโกงไม่กดอย่างไวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอเดี๋ยวมันเดินลงพื้นปุ๊บเนี่ย ชนแม่งเลย เอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ลงพื้นมาลงพื้นมาลงพื้นมา มึงตาย ขี้โกงเหรอขี้โกงเหรอ มึงขี้โกงเหรอมึงลุกมามึงลุกมา
ลุกเชี่ย
เหี้ย ควบทสรุปของขี้โกงมันต้องเป็นอย่างนี้เด็กเหี้ย คว
เอ็มพอแล้วจะเอาตาย
ไม่ไม่พอละพอละกูเหนื่อยอะไรเหี้ยจะไปวาโลแล้ว กี่ที่นี่กี่ที่เนี่ย
วาโล
ดูนะมันจะชนพี่หรือเปล่าดูนะ <laughs> กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
หยอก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 
กูว่าแล้วดูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมทุกดอกไป เหี้ย
หยอกหยอกหยอก
ออกออก ออกหน้าโรงพยาบาลไปแล้วไอ้สัส